เพลินๆนะ มันเป็นแผนที่ต่อบอลเพลินๆนะครับถ้าใครแบบว่าชอบสไตล์การต่อบอลนะ ใครที่เล่นช้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เล่นได้ หรือใครที่อยากลองเล่นช้าๆดูก็ฝึกดูก็ได้นะลองยิงอีกทีลูกนี้โอ้โหเห็นไหมฮะ การที่เรามีกลางรับนะครับที่ยิงไกลๆดีแบบนี้นะครับมันโคตรดีเลยนะครับ ไปเนี่ยค่อยๆเซตไปนะเซตหย่อ ให้ตามช่องมาลูกนี้ยิงนะครับเห็นไหมมันก็มีช่องให้เราเข้าทำอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับแผนนี้นะ กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม วันนี้ฮะคุณผู้ชมทางบ้านจ๋านะครับเป็นซีซั่นที่หกแล้วนะครับ re-rank มานะครับจุก็ได้ขึ้น rank มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับแผนใหม่ของจุนะฮะที่ได้คิดค้นขึ้นมานะครับผมซึ่งก็ฤดูกาลนี้โชคดีหน่อยนะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นคนแรกอีกแล้วนะครับโดยเล่นไปทั้งหมดเอ่อสี่สิบสองเกมนะครับสี่สิบสองเกมนะชนะสามสิบสองเสมอหกแล้วก็แพ้สี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวินาทีที่เราเอ่อได้ขึ้นแรงมาเป็นคนแรกของเซิร์ฟกันหน่อยดีกว่านะครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม นะฮะ และในที่สุดนะครับ จุก็ขึ้นมาดาวดำเป็นคนแรกโอ้โห มาอีกแล้วนะฮะเป็นอีกหนึ่งซีซั่นนะครับที่จุมาเป็นคนแรกนะครับคุณผู้ชม นะฮะเดี๋ยวจุต้องทำการแจกแผนอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมทางบ้าน นะจ๊ะเน่ เป็นไง เป็นไง เน่ โอ้โห ก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชมนะครับเราก็ขึ้นแรงมานะครับก็เป็นวินาทีนะครับเป็นวินาทีเฉยๆนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะสำหรับฤดูกาลนี้นะครับซีซั่นที่หกนะครับผมก็ เดี๋ยวจุพาไปดูแผนของจุเลยดีกว่านะครับผม และนี่ก็เป็นหน้าตาของแผนนะครับซึ่งจุใช้ชื่อแผนว่าจุหลังสามนั่นเองนะครับผมใช้แผนหลังสามนะ เออหลังสามนะครับผมซึ่งแนวทางนะครับในการเอ่อใช้นักเตะนะครับก็จะแนะนำกองหน้าก่อนนะผมมองว่ากองหน้าสองตัวเนี่ยพอมาเล่นคู่กันเนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องมีตัวที่เบียดชนได้นิดนึง นะครับให้มันมีความดื้อนิดนึง speed ความเร็วไม่ต้องเท่าไหร่ก็ได้นะครับ speed ความเร็วอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นสักเท่าไหร่แต่ว่ามีไว้สักตัวหนึ่งก็ดีนะครับแล้วก็ให้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมีความแข็งแกร่งนิดนึง นะครับซึ่งผมมองว่า ถ้าได้เล่นคู่กันมีตัวเร็วตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวที่สามารถเอ่อ พักบอลเก็บบอลได้ อีกตัวหนึ่งก็จะดีนะครับก็สามารถเล่นคู่กันได้สบายๆนะครับหรือว่าใครจะเอาแบบ เปิดมงเปิดมงก็ได้นะแต่ขอให้มีความแข็งกงแข็งแกร่งหน่อยนะครับให้มันพอเบียดชนได้สักตัวหนึ่งนะครับเพื่อรอแบบจังหวะกองหน้าอีกตัวหนึ่งเติมเข้าตำแหน่งและจ่ายทะลุช่องอะไรเงี้ยนะครับผม ในส่วนของตรงนี้ฮะตำแหน่งกลางรุกผมมองว่าขอขออย่างเดียวขอแค่เป็นตัวที่เอ่อยิงไกลได้ดีแค่นั้นพอนะครับขอแค่เป็นตำแหน่งที่ยิงไกลได้แบบคมๆปั่นบอลได้คมๆนะครับเป็นนักเตะสองเท้าได้ยิ่งดีนะครับผมมองว่ามันจะดีมากนะครับเพราะตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่ต้องปั่นนะครับต้องปั่นต้องยิงนะครับผมมองว่าถ้าเป็นนักเตะสองเท้าได้ก็จะดีมากๆนะครับคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะในส่วนของปีกซ้ายปีกขวาตรงนี้นะครับเล่นเป็น แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม นะ สำหรับแผนนี้นะครับเล่นเป็น แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม โดยผมมองว่า ตำแหน่งเนี้ยนะครับมันจะเป็นตำแหน่งที่คอยเติมทั้งเกมบุกนะครับแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับนะครับพอมันลงมาช่วยเกมรับเนี่ยกองหลังมันจะกลายเป็นยืนห้าคนนะฮะจะมีมาเน่มาอยู่ตรงนี้แล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สามคนนี้มันจะหุบเข้ามาอยู่ในกรอบเขตโทษ นะครับรวมกับเอ่อเฮนเดอร์สันแล้วก็ฟาบินโญนะครับในตำแหน่งกลางรับเนี่ยมันจะยืนอยู่อย่างเงี้ย นะครับมันก็จะทำให้หลังเรามันดูแน่นขึ้นนะครับแล้วก็เจอหลาดลงมาช่วยด้วยอะไรเงี้ยนะครับแผนเนี้ยผมมองว่าไอ ไอตำแหน่งปีกสองข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องมีความอึดเยอะๆสักนิดนึงเพราะว่ามันทั้งแบบวิ่งเติมเกมบุกวิ่งลงมาช่วยเกมรับอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ให้มองเป็นตัวที่เร็วๆไว้ก่อนเพราะว่าผมมองว่าตำแหน่งนี้แหละมันเหมือนกับว่าเวลาเล่นเกมรับมันก็คือปีกวิ่งชนปีกนะครับเพราะเราไม่มีแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนาะตำแหน่งนี้ก็จะ ทดแทนในเรื่องตรงนั้นนะครับ ในส่วนของกลางรับนะครับผมขอแค่ เบียดเข้าปะทะสูงๆนะครับเบียดชนดีๆนะครับเพราะว่า มันต้องเป็นตำแหน่งที่คอยเก็บกวาดนะครับเพราะว่าเราไม่มีแบ็คทั้งสองข้าง ผมมองว่าตำแหน่งสอง สองตำแหน่งนี้ค่อนข้างสำคัญนะถ้ามีความเร็วได้ด้วยยิ่งดีนะครับเพราะมันจะวิ่งฉีกออกซ้ายออกขวาเพื่อมาแบบมาช่วยเกมรับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ถ้าตัวไหนถ้าทีมไหนที่เพื่อนๆทำมันสามารถยิงไกลได้ด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมในส่วนของเอ่อกลางเอ่อเซนเตอร์แบ็กนะครับเซนเตอร์แบ็กสามตัวนี้ผมมองว่าขอแค่ เป็นตัวที่มี speed ความเร็วนะฮะขอแค่แบบ speed ความเร็วแบบจัดจ้านนิดนึงอ่ะอ่ะไม่ต้องเร็วมากก็ได้แต่ขอแค่มีความเร็วอ่ะนะครับเพราะว่าอย่างซิมิคาร์ดอย่างเงี้ยนะครับพอผมจับมาเล่นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยความเร็วของมันอ่ะมันค่อนข้างที่จะช่วยได้เยอะนะครับนะ มันมันค่อนข้างที่จะช่วยได้เยอะแล้วก็ฟันดงฟันไดอย่างเงี้ยนะครับ เนาะผมมองว่าตำแหน่งสามตัวเนี้ยเซนเตอร์แบ็กเนี่ย ผมมองว่าให้มันมี speed ความเร็วได้จะดีนะครับถ้าความเร็วน้อยผมแนะนำให้เอาไว้ตรงกลางนะ แล้วก็ไอ้สองตัวเนี้ยขอให้มันมี speed ความเร็วแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮไลท์ของแผนนี้แล้วก็วิธีการเล่นนะครับว่ามันเล่นยังไงนะแล้วก็เรื่องของแท็กติกผมจะแจกไว้หลังจากจบไฮไลท์นะครับผม เนี่ยนะเราก็ดักบอลเอานะครับหลังสามแบบชิวๆนะ <laughs> ได้บอลปุ๊บตัดก็เนี่ยกองหน้าวิ่งแล้วนะครับเราก็แทงให้เลยนะครับลูกนี้คิดว่าน่าจะนิ่มๆนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับการวิ่งช่องของกองหน้าของเรานะครับ เนี่ยเราโดนนำเราก็เล่นให้เหมือนแบบ เรานำเขาอยู่นะครับไม่ต้องไปรีบเร่งจังหวะอะไร นะเดี๋ยวมันมีจังหวะเองนะฮะจังหวะมันจะเข้ามาหาเราเองนะฮะเนี่ยเห็นไหมเราพลิกแล้วเราก็ยิงแค่นี้ฮะนิ่มๆนะครับ เขาเรียกว่าสร้างความกดดันนะครับให้คู่ต่อสู้ นะครับพอเราแย่งบอลได้เราก็มาเซตใหม่เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องรีบนะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับชิวๆเนิบๆนะฮะแผนนี้วิธีการนะครับวิธีการเล่นนะ เนี่ยฮะมีจังหวะเราก็ลองปั่นดูนะครับมันก็เข้านะฮะมันก็ ชิวๆนะครับแผนนี้นะ เนี่ยพอเราดักบอลได้เราไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นนะครับเราใจเย็นนิ่มๆนะครับท่องเอาไว้ว่าคู่ต่อสู้คือขนมนะครับท่องเอาไว้นะครับ ใจเย็นๆนะครับอย่างน้อยการที่เราเล่นช้ามันก็ไม่ได้ทำให้เราแบบเสียประตูเยอะนะเออถูกไหมล่ะนะครับเราก็ค่อยๆเล่นนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็มีช่องมีโอกาสให้ยิงเราก็ยิงได้นะครับ นะครับ เห็นไหมเรารอจังหวะดักนะครับ เราก็สวนนะครับใจเย็นนะครับสวนแบบ สวนแบบใจเย็นนะครับเขาเรียกว่าการการ์เด้นแบบ calm down นะครับ การการ์เด้นแบบ calm down นะจังหวะนี้นะครับเจอหลาดลองส่องไกลโอ้โหตำแหน่งกลางรุกควรที่จะยิงไกลดีแบบที่จุบอกนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับค่อยๆเซตไปนะคุณผู้ดูนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยเราลองยิงดูนะครับโอ้โหมันก็เข้านะครับคุณผู้ชมหาจังหวะดีๆนะแผนนี้นะครับ นี่ครับจังหวะนี้ปีกเราขึ้นทำเกมมานะคุณผู้ชมนะเราก็ ค่อยๆเล่นนะครับหาจังหวะเปิดบงเปิดบอลหน่อยนะฮะโผล่เข้าไปแล้วก็ซ้ำนะครับมันมีวิธีการเข้าทำอยู่หลายแบบนะสำหรับแผนนี้นะครับ เด็กสามว่าแล้วก็ไป นะครับเนี่ยเราดักบอลได้นะครับเราก็ไม่ต้องรีบไปเอาประตูคืนหรอกนะครับ เล่นช้าๆไปนะครับเราทำแผนมาแบบไหนเราก็ต้องเล่นแบบนั้นนะ โดนนำยังไงให้เหมือนเราเล่นให้เป็นเกมนำนะครับเราต้องเล่นแบบค่อยๆเนิบๆนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวมีช่องเองนะ เนี่ยเห็นไหม มีช่องแบบง่ายๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมเราก็ได้ประตูแล้วนะครับค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆต่อบอลไปนะ เออ เนี่ยนะครับดักบอลเอาเนี่ยหลุดแล้วจังหวะนี้นะครับแทงไงก็หลุดนะครับ เห็นไหมฮะเราหลุดมาเราก็ต้องเน้นนิดนึงนะครับคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะ เนี่ยเราค่อยๆต่อบอลนะครับค่อยๆเล่นเพลินๆไปนะครับเนี่ยมีจังหวะแทงก็แทงนะครับตามเกมไปนะฮะ ก็ได้ประตูแบบง่ายๆอยู่นะครับ หน้าคู่มันเล่นง่ายนะแผนนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ค่อยๆเล่นไปนะครับ โดนนำก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราแพ้เราก็แพ้ไม่ได้เยอะหรอกนะฮะเล่นช้าๆไว้นะครับใจเย็นๆนะ เนี่ยนะครับพลิกหน่อยลูกหนึ่งนะครับดึงหลอกเล็กน้อยนะครับ ใจเย็นๆนะครับเข้าไม่ได้ก็กลับมาเซตใหม่นะฮะ แล้วก็ลองกดลูกนี้เห็นไหมฮะ ผมบอกแล้วต้องมีกลางรับที่ยิงไกลได้ดีๆนะครับ แผนนี้นะ เพลินๆนะ มันเป็นแผนที่ต่อบอลเพลินๆนะครับถ้าใครแบบว่าชอบสไตล์การต่อบอลนะ ใครที่เล่นช้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เล่นได้ หรือใครที่อยากลองเล่นช้าๆดูก็ฝึกดูก็ได้นะครับลองยิงอีกทีลูกนี้โอ้โหเห็นไหมฮะ การที่เรามีกลางรับนะครับที่ยิงไกลๆดีแบบนี้นะครับมันโคตรดีเลยนะครับ เราค่อยๆเซตหย่อไปนะครับเซตหย่อ นะครับ เนี่ยดึงกลับส่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอกบ้างเล็กน้อยเนี่ยใครเล่นทงเล่นท่าเป็นก็กดเอานะฮะ เนี่ยค่อยๆจ่ายมาแล้วก็ยิงนะครับอย่างเงี้ยนะครับเราค่อยๆเล่นนะครับมันเป็นผลพวงจากการต่อบอลนะครับ ใจเย็นๆนะครับ นี่ ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเซตไปนะ นี่เห็นไหมฮะ กองหน้าวิ่งแล้วก็ให้นะครับเนี่ยรอออกปีกออกอะไรเนี่ยรอปีกวิ่งเนี่ยอ่ะเติมปุ๊บส่งนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดปุ๊บมงโอ้โหมาตามนัดนะครับแผนนี้คุณผู้ชมขออนุญาตจุ๊บมือนะครับ ไปเนี่ยค่อยๆเซตไปนะเซตหย่อ ให้ตามช่องมาลูกนี้ยิงนะครับเห็นไหมมันก็มีช่องให้เราเข้าทำอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับแผนนี้นะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับแผนของจุนะฮะแผนนี้ก็คือแผน สาม สอง สอง หนึ่ง สอง นั่นเองนะครับหัวหน้าโค้ชที่ใช้นะครับสำหรับคนที่จะก๊อปแผนไปเล่นนะครับจุแนะนำว่าให้ใช้หัวหน้าโค้ชเหมือนจุด้วยนะซึ่งก็คือบักอันนี้นะครับเอเดซาลาเบียนะครับนี่ ตัวนี้นะหัวหน้าโค้ชตัวนี้นะครับใครที่จะเอ่อก๊อปแผนของจุไปเล่นนะครับผมนะมาดูในส่วนของแท็กติกทีมนะครับที่ผมได้ตั้งไว้นะครับผมก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับในเรื่องของเกมรับนะครับผมจะปล่อยให้มันเป็นสมดุลนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้อยากกดดันมากไม่ได้อยากรับลึกมากนะครับให้มันเป็นไปตามเกมแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของการเล่นแนวลึกนะครับผมจะไม่ให้มันดันลงไปลึกมากนะครับเพราะว่าเอ่อกันการโดนยิงไกลนะผมแนะนำบางทีอ่ะก็อาจจะเอาไว้สักสี่ก็ได้สักสามสักสองอะไรเงี้ยสอง สาม สี่อ่ะ นะครับลองลองดูก็ได้นะครับถ้าเกิดใครชอบแบบรับลึกให้มันถอยลงไปแถวหน้ากรอบก็เอาไว้สักสองก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมเน้นไว้เป็นสามนะครับกลางๆนะครับไม่ดันสูงไปแล้วก็ไม่ลงต่ำไปนะครับผมในส่วนของเกมบุกนะครับการเล่นนะครับผมจะเล่นเป็นเอ่อการเล่นแบบสมดุลนะ การเล่นแบบสมดุลเพราะว่าผมไม่ต้องการให้นักเตะในแต่ละตำแหน่ง วิ่งเติมขึ้นไปโดยที่มันแบบ ยังไม่ได้แบบอันเนี้ยบางทีแบบมันเติมขึ้นไปแล้วแบบ กองลงกองหลังมันขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าแผนนี้ผมต้องการที่จะต่อบอลเซตบอลนะครับขึ้นไปข้างหน้าแบบช้าๆแบบเนิบๆนะครับก็ เลยทำให้ผมตั้งไว้แบบสมดุลนะครับนะในส่วนของการเอ่อการเอ่อการเล่นแนวกว้างนะครับผมจะเล่นแค่สามนะ เหตุผลที่ผมเล่นแค่สามเพราะว่าผมต้องการให้นักเตะมันไม่ยืนห่างกันมากนะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะเล่นต่อบอลเซตบอลนะครับเลยไม่อยากให้นักเตะมันแบบวิ่งกระจายกระจายยืนห่างกันเกินไป นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เล่นยากนะครับสำหรับการต่อบอลนะแล้วก็ในเรื่องของการเล่นในกรอบนะครับผมจะเอาไว้แค่สามก็พอนะครับผมไม่เอ่อผมไม่ต้องการนะครับไม่ต้องการให้นักเตะพวกแบบกลางรับพวกอะไรพวกนี้มันบุกเข้าไปในกรอบนะครับเพราะว่ามันจะทำให้หลุดตำแหน่งมันจะไหนๆหลังเรามีน้อยอยู่แล้วอะหลังสามตัวนะครับเราก็ไม่ต้องการให้มันดันขึ้นไปผมต้องการให้มันยืนอยู่แค่พื้นที่ครึ่งสนามกลางสนามในตำแหน่งของมันไว้รอยิงไกลไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไว้รอยิงไกลไว้รอปั่นอะไรอย่างนี้นะครับผม ในส่วนของเรื่องเตะมุมกับฟรีคิกผมเอาไว้สองนะครับ ถ้าถามว่าเล่นเกมบุกแบบสมดุลแล้วมันจะขึ้นเกมช้าไหม ผมก็ต้องตอบว่า นักเตะก็อาจจะมีการเติมขึ้นเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมใช้รูปแบบทีมเป็นแบบเน้นรุกนะครับ เน้นบุก นะครับ มันก็เลยทำให้แบบ เอ่อนักเตะในแนวรุกของเรามันจะวิ่งขึ้นหน้าด้วยความรวดเร็วเหมือนกันนะครับ บางคนก็ใช้เป็นต่อบอลเร็วนะครับ แต่ผมใช้สมดุลนะครับ เพราะว่าต่อบอลเร็วคือมันไปทั้งแผงไง นะครับ หลังเรากลางรับเรามันไม่เหลือมันวิ่งเติมขึ้นไปหมดนะครับ ผมก็เซตไว้ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของแท็กติกนักเตะนะครับ ผมเอ่อเซตไว้ให้กองหน้าวิ่งหาช่องทะลุช่องนะครับ แล้วก็ให้ยืนห้อย เอ่อในใน ในตำแหน่งกองหน้าไว้เลยอะนะครับ ไม่ต้องให้ลงมารับนะครับ ไม่ต้องลงมานะครับ ให้มันยืนอยู่งั้นแหละนะครับ เดี๋ยวบอลไปหาเองนะครับผม ในส่วนของกลางรับนะครับ ผมเซตให้เขาไม่ยึดติดกับตำแหน่งนะครับ เพราะว่า เอ่อเขาเป็นตัวเชื่อมเกมนะครับ ต้องการที่จะให้เขาแบบวิ่งเข้าหาบอลวิ่ง เอ่ออยู่ในตำแหน่งที่ดีเพื่อที่เราส่งบอลให้เขาได้ยิงไกลได้ซัดไกลได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เซตให้เขาเข้าไปเล่นในกรอบเขตโทษ นะครับผม ในส่วนของสามตำแหน่งนี้ผมจะให้ลงมาช่วยเกมรับหมดนะครับนะในส่วนของเอ่อเนี่ยนะครับลงมาช่วยเกมรับนะครับ ในส่วนของปีกก็ผมจะให้เล่นในกรอบเขตโทษนะ แล้วก็วิ่งหาจังหวะวิ่งแทรกทะลุกองหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้แบบมันดึงตัวประกบไปได้เยอะอยู่นะครับ พอเอ่อสองตัวนี้ดึงตัวประกบก็คือดึงแบ็คของเขาทั้งสองข้างทางออกไปนะครับ ตรงกลางตรงเนี้ยนะครับ เราจะมีพื้นที่เล่นมากขึ้น นะครับ มันก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับนะ ในส่วนของเกมรับก็ไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลยนะครับ ตั้งไว้แค่ตั้งรับสามนะสองตัวเน้นรับอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของกองหลังสามตัวก็ประมาณนี้ไม่ได้เซตอะไรไว้เป็นพิเศษนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้JuJiJaทำคลิปต่อๆไปทำแผนต่อไปออกมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ